ค่ะโต๊ะข่าวขอเมาส์วันนี้นะคะ เป็นหน้าที่ของสายฝน
จะเมาผู้จัดแล้วก็นักแสดง
แน่ใจ
ชื่อดังโอ้กล้าเมามากเลยค่ะ
รุ่นไหนฮะ
คนสวยต้องบอกเลยว่าเป็นคนสวยนะคะคุณ
ค่ะ
ตัดออก
แอนทองประสมค่ะถ้าใครได้ติดตาม IG ของเธอช่วงนี้จะเห็นว่าโอ้โหเธอลงคลิปแล้วก็ลงภาพการออกกำลังกายอย่างหนักมากติดตามไหมคะ
อ๋อ
พี่คนหนึ่งค่ะติดตามเห็นเธอออกกำลังกายรู้สึกมีแรงบันดาลใจ อยากรู้หลายเรื่องนะ
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะออกกำลังกายอย่างหนักแบบนี้เตรียมตัวจะวิวาหรือเปล่าฟิตหุ่นอะไร
ค่ะ
เออ
อย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ทำไมหันมาออกกำลังกายก็เลยได้ไปพูดคุยกับเธอค่ะเมาส์กับเธอถึงเรื่องนี้นะคะถึงการออกกำลังกายก็ถามว่าเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงเธอบอกก่อนหน้านี้เนี่ยก็ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่พอมาเป็นผู้จัดเมื่อ4 ปีที่แล้วก็ทำให้ไม่มีเวลาไปออกแต่ปีใหม่ค่ะกลับมาปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่เลยจากที่เคยนอนดึกอ่านบทถึงตี
ค่ะ
4ตี 5นี่ไม่น่าจะเรียกว่าดึกนะคะน่าจะเรียกว่านอนเช้านะคะก็หันมาตื่นเช้าแทน6 โมง 7 โมงนี่ตื่นแล้วค่ะแล้วก็กลับมาออกกำลังกายออกกำลังกายของเธอมีอะไรบ้างก็มีทั้งโยคะนะคะโยคะเนี่ยแต่ก่อนเล่นประจำอยู่แล้วล่ะในรูปคลิปที่เธอลงนี่ก็จะลงคลิปโยคะเยอะนี่ท่ายงท่ายากนี่มาหมดนะคะต่อยมวยก็ต่อยค่ะพี่แหม่ม
อ๋อ โห โอ้
ค่ะ
ท่านี้พี่แหม่มทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> นี่ต่อยมวยก็มีค่ะมี weight training หรือว่าเต้นซุมบ้าด้วยเตะนี่เตะหนักนะคะเดี๋ยวลองดู
อ๋อ
เข่าเข้าหาตัว
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น weight training ก็สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ
นี่ พี่แอบเล่นท่านี้อยู่
ได้นะคะ
ปวดหลังไหมครับพี่
เกร็งค้างไว้ 2 วิตอนขึ้น
ไม่ค่ะต้องแข็งแรงค่ะ
1 2
เล่นนี่ก็จะเล่นเกือบทุกวันค่ะพี่แหม่มแต่ว่ากินอาหารเนี่ยบางคนก็แบบกินอาหาร
ค่ะ
clean กันใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
พี่แอนกินปกติแต่ก็ยังเตะหนักขนาดนี้อุ้ยนี่นะคะ
อืม
ไอดอลในการออกกำลังกายของเธอคือใครคะ
ใครคะ
โอ้นสี่พันป่ะ
ไม่ใช่
มาไม่ใช่หรอเห็นเขาสนิทกัน
ไม่ใช่ คุณกะละแมคุณชมพู่แต่ว่าเป้าหมายของเธอเนี่ยก็ไม่ได้อยากมีซิกแพคแบบนั้นอยากจะแข็งแรงแล้วก็มีหุ่น
อ๋อ
firm เธอบอกว่านี่ออกกำลังกายมาเรื่อยๆ3 เดือนเนี่ยน้ำหนักลดไปกิโลเดียวเองนะแต่ว่าหลายคนทักว่าโอ้โหดูแบบ
ดูฟิต
หุ่นกระชับ
ดู
อ่
ดู
firm ดู
า
firm อ่ะแล้วก็ถ้าใครที่สังเกตเห็นใน
firm
IG ที่เธอลงนี่ค่ะเวลาโยคะนี่ปกติเธอเป็นคนแต่งตัวไม่หวือหวานะแต่ว่าแต่ละภาพที่เธอลงนี่โอ้โหมีเซ็กซี่เล็กๆใส่เป็นบราสปอร์ตเปิดหน้าท้องนี่เซ็กซี่เล็กๆเธอบอกว่าเวลาโยคะเนี่ยต้องใส่แบบนี้
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ เพราะ
เพราะว่าจะได้เห็นการหายใจเห็นกล้ามเนื้อ
อ๋อที่ถูก
เวลา
ต่างๆ
วิธีอ
หายใจ
ใช่จะได้ให้ถูกืวิธีแล้วก็เวลาออกกำลังกายแบบอื่นก็จะรัดกุมนี่ท่ายากไหมคะพี่แหม่ม
ม ถ้ายากหมดเลยอ่ะต้องแข็งแรงมาก
คือเวลาพี่แอนเล่นโยคะนี่เป็นแนว่แบบ
นี เซ็กซี่เล็ก
ค่ะ
คือไม่ใช่แอนทองประสมที่เรารู้จัก
ๆถูกไหมคะถามว่าแบบนี้แล้วมีอุปกรณ์เยอะไหม
เออ
ชุดพวกสาวๆบางคนเขาออกกำลังกายเขาจะบ้าอุปกรณ์นะ
ค่ะเพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากออกกำลัง
ครับ
ออกใช่
กายไงอยากโชว์ชุดด้วยไง
มีสีนู้นสีนี้
ใช่
ใช่
หน่อยนึง
ของพี่แอนบอกว่าชุดเสื้อเนี่ยข้างบนเนี่ยมีประมาณ10 กว่าตัวกางเกงกับรองเท้าเนี่ยมีไม่เยอะแล้วก็มีเสื้อโยคะผืนหนึ่งมีนวมคู่หนึ่งก็มีไม่เยอะเท่าไหร่แล้วเห็นเซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้แล้วก็เลยถามค่ะว่าคุณเอธินภาหวานใจเพราะว่าอะไรหรือเปล่าลงรูปโอ้โหนี่สวยมากเลยพี่แอนก็บอกว่าตอนแรกก็มีดุเล็กๆ
อืม ค่ะ
อืม
บอกว่า
เล็กๆนะ
ถ้าลงรูปแล้วต้องมั่นใจนะว่าแบบไม่ย้วยว่าฟีดอะไรอย่างนี้แต่ว่าพี่แอนบอกว่าเห็นว่าเป็นรูปออกกำลังกายก็เลยลงก็ไม่คิดมากไหนๆพูดถึงพี่เอละ ก็เลยถาม
ถามเลย
ว่าออกกำลังกายแบบนี้น่ะ จะมีข่าวดีหรือเปล่าจะฟิตหุ่นหรือเปล่า
อ่า
ถามพี่เอหรือพี่แอน
ไปออก ถามพี่แอนค่ะ
อ๋อถามพี่แอน
ไปจะเตรียมตัวแต่งงานหรือเปล่าเราไปฟังเธอค่ะ
แต่งงานไม่มีแผนแต่งงานนะ คือบางคนก็คิดว่าฟิตหุ่นไปจะใส่ชุดเจ้าสาวหรือเปล่าบอกไม่แอนเริ่มจากวันที่แอนไปเขาดาวที่เวียนนาแล้วแอนป่วยหนักมากแล้วมาเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยแอนก็เลยรู้สึกว่าชีวิตแอนนรกมากเลยช่วงนั้นน่ะเรารู้สึกสุขภาพเราแย่มากอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วอะเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เลยลุกขึ้นมาบอกค่อยๆโยคะก่อนไม่หักโหมช่วงที่เราออกกำลังเสร็จอะมันจะมารู้สึกว่าเหมือนเรา firm เราก็จะถ่ายรูปไว้แล้วเราก็จะเป็นสนุกแล้วเราก็บลัฟเพื่อนเราอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> มันก็สนุกดี
ซิกแพคมีหรือยังคะ
ซิกแพคยังไม่มีค่ะเดี๋ยวนี้ก็กล้าใส่แขนกุดมากขึ้นแต่ก่อนก็ไม่ใส่ยีนไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ก็ใส่ยีนได้แล้วก็คือถ้ายืดก็ ยืดอะไรส่วนใหญ่ชอบก้มอ่ะ ก็ก้มได้ก็ก้มไป
ยังไงคะ
โอ้
ค่ะต้องบอกเลยว่าใครที่ไม่ได้วอร์มอะไรมาก่อนทำอย่างนี้อันตรายเหมือนกันนะต้องมีการยืดหยุ่นท่าในสักระยะหนึ่งแล้วโอ้โหเก่งมาก
ตัวอ่อนมาก ค่ะ ก็คือออกกำลังกายจะได้ไม่เครียดค่ะเอาฟังพี่แอนพูดไปแล้วลองมาฟังเพื่อน
อุ๊ยน่ากลัวมากสามคนนี้
เพื่อนร่วมออกกำลังกายเขาเมาส์ถึงพี่แอนกันค่ะว่าเธอออกกำลังกายยังไงบ้างเอาเราไปฟังดู
คุณแอนเคยมาซุมบ้ากับเราด้วยนะเต้นผิวมากเต้นอย่างนี้เลย
จริง เต้นยังไง ตึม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 
ดูว่าครูสอนท่า
จริง
ท่าเขาเป็นอย่างนี้จริง
แล้วช่วงวอร์มนะครูเขาจะมีต่อยเหมือนต่อยมวยใช่ไหมเขาก็ต่อยขึ้นมาอย่างนี้ต่อยอย่างนี้ต่อยอย่างนี้แต่ไม่เข้าใจพี่แอนต้องต่อยอย่างนี้ต้องโค้งขึ้นไปอ่ะโอ๊ยทำไมมันยากเงี้ยทำไมมันยากเงี้ยก็ต่อยขึ้นกับต่อยลงขึ้นกับลงแต่นางต้องโค้งโค้งก็เลยแบบนางก็ไม่มาท้อเขาดีแล้วนะเพราะว่าถ้าเขาไม่ออกเขาก็ต้องแย่แล้วนะเพราะก่อนหน้านี้ผมเขาก็เริ่มร่วงแล้วก็เป็นโรคเครียดอะไรหลายอย่างก็อยากให้เขามีความสุขเซลล์เขาจะได้แข็งแรงเซลล์เขาจะได้แข็งแรง
เซลล์ก็จะได้แข็งแรง
เพราะเป็นผู้จัดแต่เหนื่อยนะผมเขาเริ่มบางทำเรื่องหนึ่งผมเขาว่าที่ร่วงลงมาสามารถไปทำวิกได้นะแต่ที่อยู่ที่หัวเขาว่ามันบางมากเพราะเขาเครียดจริงๆโอ้เนี่ย
ตอนทำเรื่องแรกอะถามว่าแอนไปทำคีโมมาเหรอ
เอ๊ะเพื่อนๆเขาเมา
สงสารนะ
เมานี่จะได้แข็งแรงเอาไหนๆแล้วก็เลยให้พี่แอนสอนท่าโยคะง่ายๆให้ดูค่ะนี่เรียกว่านั่งทำงานไปก็โยคะ
ค่ะ อ่า
อ่า
ไปได้ด้วยนะนี่ให้จัดท่าหน้าเบี้ยวไปเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยพี่ฝนก็โอเคอยู่นะ
<laughs> นะได้อยู่ได้อยู่อ่ะจนได้ช่วงไหนอะไรอย่างงี้พี่แอนบอกว่านี่
ได้อยู่อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวไหมนั่นน่ะ
หน้าเบี้ยวเหมือนกันค่ะ
ทำไมไม่ใส่รองเท้าก่อนครับฝน
<laughs> เดี๋ยวไม่สุภาพค่ะเท้าดำ พี่แอนบอกว่าที่ได้ลงคลิปออกกำลังกายใน IG เยอะๆเนี่ยเพราะว่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไปด้วยนี่หลายคนเห็นแล้วเป็นแรงบันดาลใจจริงๆนะ
บันดาลใจ อื ม
พี่เชื่อพี่คนหนึ่งแหละได้รับแรงบันดาลใจจากตาม IG ของแอนนะคะเห็นแล้วรู้สึกต้องลุกขึ้นมาทำเลยนะคะ
ค่ะ
เออ
มาร์คล่ะ
ผมก็ไปอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ออกกำลังกายอยู่นะครับ
แต่น้ำหนักไม่ลดเลยนะคะ
นิดหนึ่งฮะ เดี๋ยวก่อนผมขอถามก่อนทำไมเขาต้องรอเรื่องผมร่วงกันในขนาดนั้นนะ
โอ้
คือคนเครียดไงพี่แอนพอมาเป็นผู้จัดก็มีหลายเรื่องต้องคอยดูแลแล้วก็เครียดอะไรอย่างงี้ก็แซวๆขำๆถามว่าพี่แอนผมร่วงขนาดนั้นจริงเหรอบ้าไม่ได้ร่วงขนาดนั้น
อ๋อ ค่ะ
แต่ก็คง
อ๋อ
แซวๆ
เครียดเพราะว่าตอนนี้ละครเรตติ้งดีมากๆเลยนะครับกับเพียงชาย
ค่ะ
จะเครียดทำไมคะ
คนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษใช่ไหมคะ
จริงไหม ใช่ครับผม
นะต้องขอบคุณแอนด้วยนะคะที่มาเผยเคล็ดลับสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆชาวโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะค่ะ
อ่า